ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online เกมที่เรารักครับผมนะกับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับทีม หกร้อย X Battle Pass หรือว่าทีม Full Chelsea ของเราครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับปัจจุบันค่าทีมเนี่ยอยู่ที่แปดล้านหกแสน เอ็ม โดยประมาณนะครับตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าเล่นยากสุดก็น่าจะเป็นทางด้านของฟานอันโฮนะครับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องมีการเปลี่ยนและสลับแบ็คครับผมคือเราจะเปลี่ยนแบ็คเนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแต่คลิปแล้วเหมือนเราเปิดแบบโชคดีเกินนะครับก็เลยไปซื้อทางด้านของนาธานอาเก้นะครับคลิปนี้ก็ผมนะเราต้องเก็บตังค์อีกประมาณกลมๆประมาณแสนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะซื้อแอชลีโคแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับก็ภาพรวมคนอื่นๆผมก็ถือว่าน่าจะลงตัวละยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับอันที่จริงเนี่ยผมไม่อยากใช้ประตูปีไลฟ์เลยนะทุกคนครับอยากแบบไปใช้ปีอื่นๆนะแต่ตอนนี้ เอฟ พี มันไม่พอนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเราได้ทางด้านของรางวัลละเรียบร้อยครับผมสำหรับรางวัล Challenger ครับปรากฏว่าเขาให้เราไต่ใหม่คุณผู้ชมคนไหนที่แบบได้รับของรางวัลแรงไปแล้วก็ถือว่าโชคดีไปครับแต่ใครที่ไม่ได้คุณผู้ชมต้องเล่นใหม่เท่านั้นครับก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้หรือยังก็กดเข้ามาดูที่ ranking ตรงนี้นะครับผมนะจากนั้นก็เข้าที่ของรางวัลครับผมมันจะมีนี่ฮะรายละเอียดของของรางวัลตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับกดเข้ามาปุ๊บรางวัลซีซั่นตรงนี้เลยนะครับนี่ครับไอ้พวก rank World Class ที่เราเปิดจากคลิปที่แล้วแล้วเราก็บ่นใช่ไหมเฮ้ยเราไม่ได้ของรางวัลครับคลิปนี้มีของรางวัลเพราะว่าผมเล่นถึง Challenger เรียบร้อยนะครับแล้วก็รวมถึง ไอ ดี อื่นๆด้วยรวมถึง ไอ ดี หลักผมด้วยคุณผู้ชมครับต้องเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับก็นั่นแหละครับผมคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับตัว ranking นะครับก็ถือว่าได้กันครบแล้วแหละคุณผู้ชมครับมานะครับใครที่แบบเอ้ยไม่ได้อีกต้องเล่นใหม่คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบไต่แรงหนึ่งหนึ่งเป็นประจำอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นสายฟรีกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเหลืออยู่สิบแปดนะครับอันนี้น่าจะออนมาประมาณสักสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็คลิปนี้จะไม่มีทางด้านของ Battle Pass เพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเปิดแล้วก็ร่ำรวยกันไปแล้วนะครับคลิปนี้มาสายฟรีกันบ้างนะครับรวมถึงของรางวัลแรงด้วยนะครับมานะครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับแล้วก็คลิปนี้จะมีกิจกรรมสายฟรีกิจกรรมนี้นะครับผมนะตอนนี้ผมเก็บครบ สองพันห้าร้อย แต้มแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับการ์ดสปอตไลท์แล้วก็เงินมาก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยไอ้แต้มตรงเนี้ยเดี๋ยวผมมาชั่งใจอีกทีว่าเฮ้ยวันนี้ผมเปิดเกลือหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเปิดเกลือก็เดี๋ยวมาเอาเงินนะครับถ้าเกิดว่าเปิดการ์ดวันนี้เอ้ยดวงดีนะครับเดี๋ยวผมมาซัดการ์ดให้อีกใบหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมองใบนี้ไว้อยู่นะสำหรับตัว ที โอ ที เอส ครับสำหรับใครที่เอ้ยอยากเสี่ยงดวงนะ สองพันห้าร้อย แต้มวันนี้อาจจะได้ดูนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนเลยครับผมนะผมจะเปิดรวมกับตัวนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมาหนึ่งร้อยสี่ชิ้นสำหรับลอตเตอรี่ของเราทุกคนครับการ์ดที่จริงน่าจะได้เยอะอยู่ทุกคนครับด้วยความที่แบบหลักๆมันเอากิจกรรมรายเดือนเข้ามานะครับจากเดือนที่ผ่านมาคือแบบเฮียการ์ดน้อยจริง น้อยจนท้อนะครับ ตอนนี้น่าจะแบบเกินหนึ่งร้อยห้าสิบใบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลแรงอย่างที่ผมบอกครับ เงินเนี่ย สี่หมื่น นะครับโค้ชกองหลังเจ็ดดาว แล้วก็จะมีทางด้านของการ์ดไอคอนหนึ่งร้อยหกขึ้นไปนะครับ ก็ใครที่รอแบบสายฟรีนะทุกคนครับผมนะสายฟรีผมก็เล่นถึง Challenger หมดละ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ ไอ ดี Liverpool ไอ ดี เดียวนะครับ ตอนนี้ World Class หนึ่งเล่นอีกประมาณสี่เกมมั้งนะครับ เพราะว่ามันสิบสองแต้มเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าครบสิบสองก็จะได้ของรางวัลแรงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงนะทุกคนนะผมนะสำหรับของรางวัลแรงหลักๆผมจะเล่นแค่ถึง Challenger แล้วกันทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ไอ ดี หลักก็เอาแค่นี้แหละทุกคนนะครับ เวลา re-rank มันก็จะได้ตังค์จาก Challenger อยู่แล้วนะครับ น่าจะได้เยอะพอสมควรครับ โอเคครับ ตอนนี้เงินเราเด้งขึ้นไปตอนนี้ เก้าหมื่น ครับ หลักๆวันนี้ต้องการแค่แสนสองไปครับผม แต่คิดว่าน่าจะถึงแล้วแหละเนี่ย ดูจากเงินตรงเนี้ยคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย โอ้โห แสนห้านะ แสนห้าหมื่น เอ็ม คุณผู้ชมครับ ตรงนี้อีก สี่พันเก้าร้อย เอ็ม นะครับ ที่เหลือจะเป็นการ์ดประจำคลิปนี้นะครับผมนะ ตังเราได้มา หนึ่งแสนหกหมื่น เอ็ม โอ้โห คลิปนี้เนี่ยการ์ดฟรีทั้งหมดเลยทุกคนครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะนะคุณผู้ชมครับ บอกกันก่อนนะนะครับ มันเป็นของแบบสายฟรีแบบล้วนๆเลยนะครับ ไอตัวลุ้นบวกแปดเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มาดูครับ หนึ่งร้อยห้าสิบใบสำหรับชุดแรก โอ้ไม่ไฟแต่ก็รู้อยู่แล้วปะนะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสครับผมนะ สองพันสามร้อย เอ็ม ครับ มีก๊อกแกรงโอ้โห หลักพันมีแค่สองตัวคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะนี่คือสายฟรี เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าคาดหวังอะไรมากนะครับ อ่ะ เซตที่สองครับผมนะ ขออนุญาตเปิดการ์ดที่มันแบบเกลือๆก่อนนะ อีกสิบสองใบคุณผู้ชมครับ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นไอ้พวกใบแบบลุ้นบวกห้าหรือว่าการันตีทุกคนครับ ใบพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องได้ไฟเว้ยนะครับ รู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค หลักพันมาอยู่นะครับคุณผู้ชม คลิปที่แล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นแบบอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับว่าดวงเราเป็นยังไงครับ เพราะฉะนั้นน่าจะจุใจตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้อย่างที่บอกครับ Battle Pass ไม่มี อย่าเพิ่งคาดหวังคุณผู้ชมครับ โอ้แต่ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เรดี้เนี่ย ห้าพัน นะครับ มีโอบรัก สามพันเก้าร้อย ครับ อันนี้จะเป็นคัด ห้าสิบ ชื่อนะ เดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันครับ มันแพงไม่กี่ตัว ไป มาดูครับ เผื่อแบบแหมหลักหมื่นมาสักตัว เผื่อดวงดีไง หลักพันไหม หลักพันอยู่ครับ ปึ้งมาเป็น โอ้โห ตัวนี้เหมือนเคยได้ปะ ที่เหลือหน้าตาการ์ดจะประมาณนี้ ทุกคนครับผมใบนี้ผมน่าจะไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมลบทิ้งก็ได้คุณผู้ชม เพราะเอาไว้ก็เกะกะ ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วอะนะครับ ไปครับ เพราะตัวเชลซีก็ไม่น่ามีโหดๆ นอกจากรูดิเกอร์นะครับ ที่เหลืออ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาใบคัดก่อนแล้วกัน คุณผู้ชมครับ ใบนี้ครับผมนะจากกิจกรรมสายฟรี สองพันห้าร้อย แต้ม ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องคัดก็ได้ครับผมนะใบนี้เหมือนเราต้องเอาแบบไอ้พวก stat น้อยๆออกอะนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยต้องมีหนึ่งร้อยสี่แล้วก็หนึ่งร้อยสามตัวหนึ่งนะครับ อ่ะมาทุกคนครับ ห้าสิบ ชื่อ แต่เป็นการันตีบวกหก คุณผู้ชมมีโอกาสไฟครับ ขอสัก สองสามหมื่นได้ไหมคลิปนี้ มาครับผม สปอตไลท์ห้าสิบชื่อครับ ใครที่แบบยังเก็บแต้มไม่ถึงอะมาดูใบนี้ครับ โอ้โห ไม่ไฟ กราเฟนแบกเหมือนเคยได้ปะ ใช่ไหมตัวเดียวกับสายฟรีแต่ตอนนั้นหมื่นสองหรือเปล่า น่าจะตัวเดียวกับที่ผมเปิดได้ใน ไอ ดี สายฟรีหรือเปล่าครับใบนี้โอ้ตัวนักเตะแม่งมีเป็นร้อยคุณผู้ชมครับแม่งน่าจะออกตัวเดิมนั่นแหละคุณผู้ชมครับอ่าที่เหลือเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันเป็นการันตีแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแยกอย่างนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเซตหนึ่งครับจากนั้นเราจะปิดงานด้วยการ์ดไอคอนครับสำหรับคลิปนี้ครับใบนี้ผมคาดหวังสูงมากคุณผู้ชมมันเป็นการันตีบวกห้า นะครับถ้าแบบแค่ตัวหนึ่งอะตัว top top สักตัวหนึ่งอะไฟ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดหวังสุดก็คือใบนี้ครับร้อยหกนะครับคุณผู้ชมครับสาม สอง หนึ่งฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับไปครับ ร้อยหกครับใบที่คาดหวังที่สุดคุณผู้ชมครับน่าจะไฟ จากใจมันต้องไฟคุณผู้ชมครับปีอะไรไม่รู้โอเค บราซิลเฮ้ย โอ้ เชี่ยนึกว่าวินิ โอ้โหแต่ก็สองหมื่นอยู่ครับเปเป้ นึกว่าวินิซุสครับผมนะเหมือนจะมีอีเร็กเซนด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูราคาทีละตัวครับผมตัวนี้มาจากใบนี้ โอเคเข้าใจได้ครับอีริกเซนโอเคครับผมนะ เก้าพันหกร้อย ครับ มีโอยาซาบาวครับผม ห้าพัน ครับ ตัวนี้ สี่พัน สี่พัน เอ็มบัปเป้ พันหนึ่งครับผม โอ้แต่ใบนี้เกลือนะฮะได้เบนจามินเซสโก้นะครับ ก็โอเคแหละ สองหมื่นสี่พัน ครับกับใบนี้ครับคุณผู้ชมครับที่จริงผมคาดหวังใบนี้มากกว่านี้นะ นะครับอันนี้คือสรุปไม่ไฟเนี่ย เก้าพันหกร้อย เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเซตนี้หลักๆรวมกันเนี่ยผมว่ามีประมาณสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับผมว่าพอได้อยู่ครับเซตนี้ครับและนี่ครับจะเป็นใบที่โหดที่สุดของเราประจำคลิปนี้อย่างที่บอกสายฟรีล้วนๆทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ครับมาครับ ขอตัวไม่บั๊กอ่ะขอตัวขายออก ห้าหมื่น คุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยถามจริง ผมจำไม่ได้นะว่าคลิปที่แล้วผมเปิดได้อะไรไปอ่ะ ไอตัวโวลคาร์ดอ่ะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะผมเพิ่งเปิดเกลือแค่ตัวเดียวก็คือนากาตะครับ เชจอนบานร้อยสิบสองโอ้โหแล้วดูเปเป้ครับคุณผู้ชมครับสิบหกคิว แต่ที่จริงร้อยสิบห้ามันก็ make sense นะ โอ้แต่แบบในสองชั่วโมงไม่มีการซื้อขายผมอัดคลิปตอนนี้ตีห้านะครับจะไม่มีการซื้อขายก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก็ประมาณตีสามนะตีสามอ่ะที่จริงก็มีคนเล่นอยู่นะนะครับ อ่ะขายได้ครับสองหมื่นครับผมว่าขายออกแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยครับอีลิกเซนผมให้หมื่นถ้วนละกันคุณผู้ชมครับ ที่จริงเราเหลือการ์ดอีกใบหนึ่งเนี่ยเราจะแลกมาไหมคุณผู้ชม ที่ผมจะเอาเป็นเงิน แปดพัน ดีวะน่ะ กราฟเฟนแบกอ่าผมว่าขายออกนะครับหมื่นถ้วนไปคุณผู้ชมครับอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องแก้ราคาก่อนครับหมื่นถ้วนนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับกราเฟนแบกนะครับ จอห์นบานโอ้โหแม่งใบนี้แม่งทุเรศเกินน่ะ
A few moments later.
ด้วยความที่เหมือนปีเชลซีมัน bug มันไปสามแสนเกือบสี่แสนละนะครับถ้าผมจะเอาปีนั้นผมไปเอาแบบปีอื่นๆดีกว่าไปเอา แอล เอ็น ไปเอา ซี ซี ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับเราจะหวนกลับมาตายรังก็หมดสำหรับ แอชลีโค อี บี เอส ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมตั้งตอนเนี้ยก็คงจะไม่มีใครขายให้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นครับกั้นใจหนึ่ง สอง ห้าซื้อครับ <laughs> นะครับเป็นการตัดสินใจที่แบบปุบปับนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เก่งครับในราคาแสนหนึ่งอ่ะเท่านี้ผมก็จะได้แบ็กซ้ายตัวจริงของผมละด้วยครับเปลี่ยนกับฟานแอนโฮนะอันที่จริงฟานแอนโฮก็มีคนตั้งรับนะครับขายได้ประมาณ สองหมื่น แต่ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อแบบแอชลีโคไม่ฟิตหรือแอชลีโคเล่นไม่ดีเงี้ยหลักๆเนี่ยผมมาไต่ rank ผมเปลี่ยนตัวสำรองเปลี่ยนอะไรคือแบบบ่อยมากก็คือแบบรู้สึก enjoy มากทุกคนครับกับการไต่ rank แบบที่มันมีตัวสำรองนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มึงเล่นไม่ดีใช่ไหมเปลี่ยนออกอะไรเงี้ยตัวไหนแบบไม่ฟิตเนี่ยเปลี่ยนตัวเข้าไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เพิ่มความอินได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับกลับเข้าสู่กิจกรรมสายฟรีกันก่อนทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูสิ่งที่ผมจะโปรโมทนิดนึงนะครับผมชั่งใจอยู่ทุกคนครับคือผมได้เคยแลกใบนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับได้ตัวหนึ่งร้อยสิบสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ถ้าใบนี้มันยังเกลืออยู่นะนะครับ ไอ ดี อื่นที่ผมยังไม่ได้แลกก็เดี๋ยวไปเอาตังค์แล้วกันจะได้ชัวร์ๆนะครับคุณผู้ชมครับแลกไปเลยครับ สองพันห้าร้อย แต้มครับอันแรกผมจำได้ว่าไม่เจ็ดก็ แปดพัน ครับและนี่คือใบที่สอง ถ้าเกิดว่าไม่ไฟไปเอาตังค์ได้เลยครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไฟก็อยู่ที่ดวงคุณผู้ชมครับมาครับ สองใบที่ผมเปิดนะฮะ ไฟมันจะมาสักใบหรือเปล่ามาดูครับผม ที เอส เรียบร้อย นะครับ โอ้โหเป็นเฮอร์นันเดสนะเป็นเตโอก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมครับตัวที่ขายได้ประมาณ แปดพัน นะทุกคนก็ไปชั่งใจเอาแล้วกันครับผมเปิดได้ราคาประมาณนี้สองตัวเลยนะครับอาจจะล็อกที่ราคานี้หรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับและนี่เลยครับผมนะสิ่งที่ผมจะมาโปรโมทวันนี้ครับผมอันที่จริงเนี่ยผมมีคลับอยู่สองตัวสองคลับจะเรียกสองตัวก็ไม่ถูกนะครับนะครับคลับนี้จะเป็นคลับสำหรับการเล่น หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นครับปัจจุบันมีคนเข้าอยู่ที่ประมาณสี่สิบคนสี่สิบคนเนี่ยมาจากการที่ผมรับใน stream สดหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยเท่านั้นเลยนะครับมีแบบเป็นคนดูที่แบบเข้ามาใน stream สดอะไรเงี้ยผมก็รับรับรับเข้ามาครับวันนี้จะมาโปรโมทนิดนึงครับตอนนี้เหลืออยู่สิบที่นะครับกติกาง่ายมากทุกคนครับผมนะใครที่อยากเข้าเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแต่ rank หนึ่งหนึ่งนะครับด้วยความที่ชื่อคลับก็บอกอยู่ว่าหนึ่งหนึ่งครับคลับนี้สำหรับคนที่เล่น rank หนึ่งหนึ่งครับ rank Pro หนึ่งขึ้นไปแค่นั้นเลยครับ rank Pro หนึ่งขึ้นไปก็คือผมรับเลยนะครับไอ้พวกของรางวัลหรือว่าภารกิจเนี่ยหลักๆจะได้ตรงนี้นะทุกคนครับถ้าเกิดว่าเราช่วยกันเก็บแต้มอันนี้คือเพิ่งสร้างสองวันนะครับตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมช่วยกันทำเนี่ยจะได้ตังค์ตรงนี้อย่างน้อยเวลาคุณผู้ชมเข้ามาในคลับเนี่ยมันจะได้ตังค์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลเลเวลต่อไปเนี่ยนะครับมันจะได้เงิน หมื่น เอ็ม แล้วก็ใบนี้จะเป็นการ์ดบวกห้าซึ่งมันเฮ้ยมันโอเคมากกว่าการที่แบบไม่มีคลับอยู่แล้วก็ไอดีสายฟรีต่างๆเนี่ยผมจะมายัดไว้ที่คลับนี้เพราะว่าผมเล่นทุกวัน นะครับ on เกมเนี่ยผมขอแบบ on แบบบ่อยๆแล้วกันครับออฟไลน์ได้ไม่เกิน ห้า วันครับผมนะใครแบบออฟไลน์เกิน ห้า วันผมจะเตะออกจากคลับแล้วกันนะครับหลักๆประมาณนี้ครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับใครอยากเข้าก็มาขอเข้าที่ stream สดได้นะครับผม stream ทุกวันครับเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่มเป็นต้นไปนะครับและจะเปิดรับหลังจากวันที่ผมอัพคลิปเนี่ยผมจะอัพคลิปประมาณ ห้าโมงนะครับแล้วก็ผมจะมี stream เนี่ยประมาณทุ่มครึ่งนะครับสิบคนเท่านั้นนะครับที่ยังว่างนะมาสมัครกันได้นะครับก็ในส่วนอื่นๆที่เราจะเสริมต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการเสริมที่แบบแพงขึ้นไปแล้วนะครับหลักๆครับผมมองไว้เป็นอังเดรเชฟเชนโกสำหรับตัว rotation นะแต่ตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อหรอกทุกคนเพราะว่าเราใช้ทางด้านของเอโต้อยู่นะครับเอโต้ก็ถือว่าเข้าไม้เข้ามืออยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีกองหลังอีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นโตโมรินะแต่ที่จริงคู่กองหลังตอนนี้ก็เล่นได้ นะครับผมโฟกัสอยู่ที่ปีกนะตอนนี้ปีกซ้ายที่ผมอยากเสริมก็คือตัวสเตอร์ลิงแล้วก็โจโคครับที่จริงราคามันเท่ากันนะแต่ตอนนี้เหมือนตัวโจโคราคามันดีดยังไงถ้าเกิดว่าจะได้เสริมจริงจังต้องรอตัว Battle Pass แหละเฮ้ยแล้วก็ลืมบอกไปคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยผมเติมตังเพิ่มเข้าไปอีกทุกคนครับปัจจุบัน ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด สี่พัน บาท แล้วก็จะเหลือ เอฟ ซี ตรงนี้ผมเติมทันช่วงคูณสองด้วยนะทุกคนครับแล้วก็ pass ผมน่าจะซื้อแบบสองอันนะแบบตัวพรีเมียมแล้วก็แบบ standard นะครับน่าจะอยู่ได้อีกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Battle Pass ครับอ่ะคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมนะเราได้ทางด้านของ แอชลี โคผมก็ถือว่า happy แล้วนะครับหลักๆตอนนี้ก็ผมนะทีมเราหน้าตาประมาณนี้ครับผมนะ เอฟ พี อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยผมรอวันที่เขาเพิ่ม เอฟ พี อยู่นะทุกคนครับหลักๆผมแบบแม่อยากเปลี่ยนประตูมากเพราะประตูผมเนี่ยโดนยิงไกลบ่อยเหมือนกันสิ่งที่ไม่ชอบเลยสำหรับประตูปีไลฟ์ก็คือการขยับประตูนะผมรู้สึกว่ามันขยับยากกว่าตัวทั่วไปครับแล้วก็จังหวะปฏิกิริยาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะช้ากว่าแบบตัวที่แบบมันโหดๆนะซึ่งมันก็เข้าใจได้ทุกคนครับยังไงก็เดี๋ยวรอ เอฟ พี มันอัพนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนประตูละกันคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมนะชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตามที่ Channel NagsTV ด้วยละกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ